โอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนค่ะ หนาวเด้อค่ะ นี่คันไปหาปั่นน้องเลออนค่ะ ที่โรงเรียน เลิกเรียนมา โอ้เลิกงานแล้ว เลิก 4 โมงแลงค่ะ เด็กน้อยเลิกเรียน <laughs> ฝนก็ลิ้นลิ้นฝนก็ตกตกค่ะ โอ้ย หนาวฝนก็ตกย่างไปเด้อค่ะ วันนี้พ่อน้องเลออนน่ะไปธุระค่ะ ก็เลยบ่ได้เอารถไปก็เลยต้องย่างไปรับน้องเลออนฝนก็ตกโอ้ย จั่งใด แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ <laughs> ค่ะ กำลังย่างไปนะคะ ก็จะเอาน้องนั่งรถเข็นแล้วก็ออกผายางสิล่ะค่ะ ฝนกำลังตกกำลังริน ทั้งลมค่ะ โอ้ยเนาะ มื้อลำบากก็ลำบากลำบากเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทั้งเฮ็ดงานจั่งซี้ล่ะค่ะ หลังเลิกงานแล้วก็ไปรับลูกจั่งซี้ค่ะ ไปค่ะ สู้ค่ะ โอ้ย สภาพกันค่ะ เอามารับลูก แม่มาแล้วครับลูกครับ แม่มาถึงแล้ว โอ้ยปิดไฟแล้ว แล้วก็มาถึงเลออน มาแล้วค่ะ มาหอดมาหับน้องเลออนแล้ว มึงสภาพแม่ดูค่ะฟ้าวแล่นมาหับลูก <laughs> เวลาเพิ่นก็สิเลิกเนาะค่ะเนาะคันเลิก4 โมงแลงก็มาหามาหับลูก ก็20 นาทีย่างมาค่ะ เพิ่นก็เลิก4 โมงครึ่งค่ะฟ้าวหลายฝนก็ตกหำเฮาฝนก็ตกหำแม่แม่ลูก หือ ไปค่ะ กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้ว นี่จ้ะ กินขนมเซย <laughs> กลับบ้านเฮาเนาะลูกเนาะ กลับบ้านเฮาไป บ้านเราค่ะ <laughs> ฝนก็ตกตกค่ะ เสียงน้ำไหล อากาศก็จังซี่ล่ะค่ะ กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ <laughs> สู้ๆค่ะ เป็นคุณแม่ เป็นคุณแม่ต้องสู้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไปค่ะ โอ้ค่ะ ล้ม นอนก็กินขนม กินขนมอยู่ ครับ แม่มาหาปักหละโอ้ย <laughs> กินขนมสิดอก สะเทือนค่ะ สะเทือนแน่ค่ะ นั่งอยู่ในรถเซ้ยเนาะหลานอะ อุ่นพร้อม ลมค่ะ ลมแฮง ต้องฟ้าวกลับบ้าน สั่นฝนตกแฮงกว่านี้ฝนก็ ลิ้นลิ้นปอแปะปอแปะ บอกค่ะทางฝนมืดเลยคือ เขาก็อยากอยู่ในนี่ ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะเด้อไปพ้อกันที่บ้านค่ะ เสียงรถ กินขนมเซ้ย เป็นลูกแม่ก็ต้องสู้จั่งซี้เด้อลูกเด้อ จั่งซี้ล่ะ แม่ก็ขับรถบ่เป็น แม่ก็สิเรียนขับไป แม่ก็สิเรียนขับรถอยู่ ครับ อดเอาลูกอดเอา ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว ล้มก็ล้ม เขาบ่อยากอยู่ในนี่ค่ะ ยาง เป็นลูกอีแม่ก็ต้องสู้สิล่ะลูก ไปลูก ไป ไป แม่ก็ฟ้าวย่างอยู่นี่เด้ แม่ก็เมื่อยอยู่ ฝนตก ฝนก็ตก ครับ ครับ ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้วลูก ใกล้ฮอดบ้านเฮาแล้ว ปากเริ่มสิสั่นแล้วค่ะ หนาว หนาวค่ะ หนาว หนาวค่ะ หนาว แม่ก็ได้ แม่ก็พอแม่ ปากสั่น สะเทือนแน่เด้อค่ะเด้อ อยู่รถมือเดียว ค่ะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ครอบครัวค่ะในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตาม รับชมนะคะเด้อที่เขามาติดตามขันกระได เขามาเป็นกำลังใจให้ขันกระได ไปค่ะ นี่แหละค่ะบริเวณโดยรอบลม ค่ะ บ๊ายบายค่ะนี่ก็ได้ กินข้าวโพด แซ่บป่ะลูก แซ่บป่ะ ก็เห็นกินตรงกลางมันนั่นตัว แซ่บ กิน พ่อซื้อมา <laughs> โดนโดนน้องก็ซื้อมาให้กินอ่ะปิดไว้ลูกปิดไว้ ปิดไว้ครับ แม่ลืมปิดติลูกแม่ลืมปิดแต่แม่นี่บ่ดี แม่ลืมแต่ปิด รู้จักแล้ว แซ่บไร ติ้งติ้งติ้งอ่ะเห็นที่กับเทศแปลมั้ง ติ้งติ้งติ้งเห็นเช่นใครอ่ะ อ่ะฝนเท ลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าจูหงหน้าจูหงหน้าจูหงให้ส่งจูเปียกส่งจูเปียกส่งจูเปียกโอ้ขอบคุณครับให้เสียจูเปียกเสียจูเปียกเสียจูเปียกอ้อแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง อ้อแมงจีนุนแมงจีนุนแมงจีนุนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเจ้าเป็ดน้อยเจ้าเป็ดน้อยมาเต้นกับใครเต้นกับใครเต้นกับใคร อ่ะส่งจูบกัน <laughs> เอาแมวออกหายมะ เสีย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าจูหงหน้าจูหงหน้าจูหง ให้ส่งจูเปียกส่งจูเปียกส่งจูเปียกเอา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  อ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานยิ้มหวาน <laughs> สวัสดีครับด้วย